สวัสดีแฟนๆ ของอีเต้ยอีจันทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีช่องทางใหม่ที่จะได้รับข่าวสารแล้วก็คลิปของรายการอีเต้ยอีจันใหม่แล้วนะครับแบบคลิปขึ้นปุ๊บ แชทเด้งปั๊บปั๊บก็คือช่องทางของบอดแคสต์อีเต้ยอีจันนั่นเอง
Wow.
โดยที่ง่ายๆเลยนะจ๊ะ เข้ามาที่เพจหน้าเพจของอีเต้ยอีจันจังซีเด้ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึง เลื่อนลงมานิดนึง แล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้ มันก็จะให้กดเข้ามาอย่างนี้ กดเข้ามานี้นะ มันจะเขียนเป็นวงกลมวงกลมคล้ายๆแผ่นเสียงสีแดงแล้วก็เข้ามาอย่างนี้นะ อีเต้ยอีจันกดเข้าไปเลย แล้วก็อย่างนี้มันก็จะมีข้อความคอยประชาสัมพันธ์เรื่อยๆเลยว่ามีคลิปอะไรมาใหม่บ้าง เราก็แค่กดเข้าไปเบิ่งสีแดงกดเข้าไปสีแดงแล้วมันก็จะพามาที่หน้าคลิปวิดีโอเลยง่ายดายมากมาก เลยนะครับ ฝากเพจอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามข่าวสารของคลิปใหม่อีเต้ยอีจันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย